ก็มาเจอกับเราอีกแล้ว มันไม่ได้ ลงคลิปมานานเลย วันนี้เราก็จะมา ลงของโฮเทลเนาะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็คือ คลิปล่าสุดที่เพิ่งลง2คลิปก็คือรีวิวของกินไปแล้วเนาะ อันนี้มาเล่นเกมบ้าง ช่วงนี้เขาฮิตอะไรนะเฉาก๊วยกังลาวก็จะมาแกล้งคนในเกมนี้กัน เราจะมาดู react ของคนในเกมนี้ว่าจะเป็นยังไงกับเฉาก๊วย ที่เขาดังใน TikTok IG YouTube Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องของมึงนะคะ เราจะไปที่ไหนดี ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องของเราเนาะ ไปไหนดีนะ ไปชายหาดดีกว่า ไปชายหาดกัน โอเค รอมันลุกสักครู่เนาะ โหลด โอเค เข้ามาละ เรามาหาเหยื่อกันก่อน เหยื่อที่แบบเก็ตมุกเราแน่ๆนะ เราจะเอาใครดีที่เป็นแบบเหยื่อ เราเอาคนที่แบบอยู่คนเดียวดีกว่า เราได้เป้าหมายแล้วเราก็จะวิ่งไปหาคนนั้นเลยนะ ชุดอาจจะขัดใจใคร ก็เรื่องของคุณ แต่เราไม่ขัดใจ หลายคนก็แบบเฮ้ยใส่ชุดอะไรอ่ะ ขัดใจมาก ลง ทำ quest ผ่านด้วยนะครับผม อันนี้ FC หรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ เราจะมาดู reaction ของคนนี้ หยุด ตายตาย ห้ามมุกเราจังเลยนะท่านน่ะ เราก็จะเขียนไปว่า รับไหม เฉาก๊วยเย็นๆน่ะ ท่านรับเปล่า ขอ10ถ้วย โอเค จ้า จ้าม เขียนผิดเขียนผิด คนแรกผ่านไปเรามาดูคนที่2กันว่าจะเก็ตหรือเปล่า ก็คือผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงนี้ เอ้า หนีเราซะงั้น เราก็จะตามเขานะคะ โอเค เราจะมาดูกันว่าเขาจะตอบเราหรือเปล่าเนาะโอเค ขอให้ตอบละกัน react น่าจะมาเต็มอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย คนนี้อ๋อเนี่ยตอบแล้ว จุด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  เย็นๆนะ เราจะให้เครดิตคนนี้ไปเนาะคนตะกี้เรา เมื่อกี้เราลืมเนาะลืมให้เครดิตตอนนี้เขาก็ ออกไป ที่อื่นแล้วเนาะนี่เครดิตข้าวต้ม ขนมต้มหรือข้าวต้ม มีคนมาเพิ่มนะครับ จะมาดูเขาว่าเขาตอบอะไร รอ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  รับเธอห่อกลับบ้านได้ไหม โอ้โหตายละ โอเค ก็จะทำท่ากดใส่เขาเพราะเรามาถาม react เนาะ ตบนะเนี่ย เราจะชี้หน้า โอ้ยบ๊ายบายสกลับด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูคนต่อคนที่สองก็ผ่านไปเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูคนที่สามกันดีกว่าเราก็เปลี่ยนสถานที่ เพราะที่เมื่อกี้คือแบบคนเดิมๆซ้ำๆนะคะ คนไหนดี เราจะเอาหญิงชายหญิงสลับเนาะ คนนี้ละกันนั่งคนเดียวด้วยหาเหยื่อแบบเหมือนคนแปลกหน้า ให้เครดิตไว้ก่อน กดไม่ติด ชื่อจันทานั่นเองเนาะ เครดิตจันทา ขออนุญาตพิมพ์สักครู่ โห เราจะมาดูเขาตอบกันนะว่าเขาจะตอบว่าอะไร ก็คือเสียงเพลงนี้ดังมากๆเลยเนาะ อ๋อทำไมเงียบอ่ะ หรือว่าคนนี้จะไม่ได้ผล
Years later.
เงียบเฉยหรือเขาไม่เก็ตมุกเรา งั้นเราผ่านไปเอาไปคนที่สี่เลยละกัน
Years later.
นะจะไปดูคนที่ห้ากันเลยเนาะคนเมื่อกี้เขาแบบ ไม่ตอบเราหรือเขาค้างเกมไว้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเอ๊ะ ตอนนี้เราชายใช่ปะเอ้า ไปเฉย เราก็จะ ต้องหาชาย เอาตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะ เอาตรงนี้ก็ได้ กดผิดเขาตอบมาแบบ มันผิดยังไงเราก็จะเซ็นเซอร์คำนั้นออกนะ เราจะรอผู้ชายคนนี้ตอบนะ คนอื่นตอบเราจะไม่มอง เราจะไม่อะไรเขานะ เราจะมองข้าม ฮะ งงงงงง เดินหนี reaction ส่วนใหญ่ ไม่ค่อยตอบเนาะ เดินหนี เอ้า เดินหนี ก็คือจบนะคะชีวิตนะ โอเค จบ จะมา ตานี้เป็นตาของผู้หญิงเนาะ ก็คือเป็นคนที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ละกัน โอเค เดี๋ยวเราจะหานะว่าใครดี ผู้หญิง เอาผู้หญิง คนนี้ละกัน นั่ง เครดิตหน่อย น้ำฝน น้ำฝนเนาะ คนนี้ หนีเราเฉยอะ หนีเราเพื่อ เอ้า ไม่เป็นไร เรายืนก็ได้นะ โอเค เรายืนก็ได้ เอา ดูสิ ว่าใครจะตอบ เอาไม่มีเสียงตอบรับเนาะ มองข้ามมุกทุกคนเลยน่ะ ก็จะลองมาทักใหม่ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ดูสิ อันนี้ใครจะตอบ ก็ไม่มีเสียงตอบเหมือนเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคนสุดท้ายกันเลย เป็นคนสุดท้ายของคลิปเราเนาะ คนสุดท้ายเนี่ย เราจะไม่จำกัดว่าจะเป็นชายหรือหญิง เราก็จะไปตรงนี้เลย น่าจะมีตัวท็อปๆตอบเราได้ ก็คือหลังจากแบบ 4 คนที่ผ่านมาเขาก็เมินคำตอบเรา ไม่รู้ทำไม ดูไม่สนใจเราเลยเนาะ เดี๋ยวดูก่อน เขาจะตอบไหม มีคนหนึ่งหัวเราะ ไม่รู้หัวเราะเราหรือเปล่า โอเค ทำไมมองข้ามมุกเราเยอะมากเลยอะ ใช่ มองข้ามมุกเราเยอะมาก โอ๊ย ไม่ได้ผลสักคน งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงอย่างไม่สวยงาม เราจะค่อยมีเป็นหลายๆ EP และการป่วนคนเนี่ย อันนี้จะเป็น EP 1 แล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนกัน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ทีนี้ไปละ บ๊ายบาย